คนละเอ็ดมาพอกันอยู่ในกรุงเทพครับจักเป็นสูตรใดนะครับ แนะนำตัวให้หน่อยครับ
ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ครับผม
ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์
ครับผม
เรามาเก็บตัวที่ PK ได้นานแค่ไหนละ
ได้นานครับ2 อาทิตย์กว่า
ผู้ผมบอกไทยดอกผมลิ้นพันกันนะครับเก็บตัว PK ได้2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ
แม่นครับ
ก้อนหนานี่แหละก้อนที่นี่มาซ้อม PK
ก็ไฟต์ก่อนก็มาซ้อม PK ครับ
หมายถึงว่าถ้าเขาผสม PK เขาซ้อมใส่
ซ้อมอยู่เชียงใหม่ครับ
ซ้อมอยู่เชียงใหม่เนาะค่ายใดครับ
ครับผม ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ศิษย์ไทยแลนด์นะครับโอ้ครูปั๊มครูซ้อมสมัยอยู่ศิษย์ไทยแลนด์มีใครบ้าง
ครับผม ก็มีเมืองสยามมีเพชรวานรครับ
ก็มวยอีสาน
แม่นครับ
แต่ว่าไปซ้อมเชียงใหม่กันเบิด
ครับผม
นะครับ พวกฟ้าสยามพวกอิหยังนี่ก็พ่อหูจักพ่อเห็นหน้าเห็นตาอยู่จังเฮานี่เริ่มชกมวยมา
ครับผม
ช่วงอยู่ละเอียดนี่ชกอยู่ซ้อมอยู่ไส
ซ้อมอยู่โพนทองครับ
พลทองอยู่บ้านเลยบ่
ครับ
นะครับ อ่ะบอกถึงไฟต่อไปที่สิฮอดนี่นะ
ก็ เต็มที่ครับ
พ่อไผ
เพชรอ่าวไทยครับ
เพชรอ่าวไทยเห็นเกมการชกเขาว่าล่าสุดนี่มัน
เห็นครับ
คือเป็นสีโอ้คือสีเก่งๆแท้ว่าไฟล่าสุดนี่
ครับ
นะครับย่านบ่
บอก
บอกเฉยๆเลย
ครับผมครับ
นะครับอ่ะฝากกันแฟนติดตามเนี่ย
ก็ ฝากติดตามและซอยแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับตอน7ครับวันอาทิตย์นี้ครับ
ครับกะผมกะเว้าเล่นเว้าหยังไปซื้อเด้ออย่าจัดมาด่ามาใส่ผมเด้อนะครับเว้าหยอกกันซื้อครับโอเคขอบคุณหลายๆครับ